สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้แม็กจะพาเพื่อนๆนะครับ เรียกว่าต้อนรับเลยต้อนรับ รถ Open Cab XL Plus นะครับ ตัวนี้นะ ก่อนที่จะมีการเ, เปลี่ยนแปลงราคานะ จบตามโปรแต่งตามใจ เออสโลแกนนี้ดี จบตามโปรแต่งตามใจ เนี่ยเพื่อนๆจะได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปชมฝากกดไลค์กดแชร์กดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค มาดูกันเลยแล้วกันครับ ตัวนี้นะครับ XL Plus นะครับ มีการเปลี่ยนไฟหน้าเห็นไหมครับอ่าเป็นไฟ อ่าไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าเนี่ย เดิมของเขาเป็นไฟไฮโดรเจน แต่ว่าเนี่ยใส่ไฟหลอดมา จะมีไฟลูกแก้วนะครับ เห็นไหม พร้อมกับเส้น Daytime Running Light นะครับอ่าล้อมรอบเห็นไหม แต่ยังคงความนะครับ เป็นไฟหลอดไฟไฮโดรเจนอยู่นะ แต่เปลี่ยนเป็นไฟสีขาวนะครับ มาพร้อมกับนะครับครอบไฟหน้านะครับทำให้รถดูดูดุนะครับ เพราะรถเป็นสีดำยิ่งใส่ครอบไฟหน้ายิ่งดูดุยิ่งดูหล่อมากขึ้นนะครับ พร้อมนะครับกับกระจังหน้าฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ เห็นไหม แต่ว่าความพิเศษของเขาเหมือนอ่าตรงฟอนต์เนี่ยจะมีการยิงทรายนะครับ เห็นไหมเป็นสะเก็ดทราย แต่ว่าเพื่อนๆเลือกสีได้ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้มนะครับ สี น้ำเงินอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลย มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามดวงด้านบนนะครับ มาต่อกันที่นะครับกันชนหน้านะ ตัวนี้จะยังไม่มีไฟนะครับ ไฟตัดหมอกให้นะ อ่ากันชนหน้าจะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วกันชนหน้าของเขานะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะฝั่งนะคน คนนั่งข้างนะครับ จะมีห่วงลากจูงให้หนึ่งห่วงนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีพลาสเขาเรียกว่า พลาสติกนะครับ หรือบังโคลนนะกันน้ำดีดกันโคลนดีดนะครับ ด้านล่างด้วยนะครับอ่ะด้านบนนิดนึงเลย ด้านบนนะครับสกู๊ปทรงฟิตนะครับ อันนี้เราแปะเข้าไปนะ เราไม่ได้ทำการเจาะเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้แบบนี้เลยเลือกสีได้ด้วยนะ อันนี้ลูกค้าเลือกสีดำนะครับ ตัดม้ามาแตงสีแดงหล่อๆแบบนี้เลย ใครชอบแรดเลือกแรดใครชอบกระทิงเลือกกระทิงใครชอบม้ามาแตงเลือกม้ามาแตงนะครับ เอาที่ถูกใจนะครับ เห็นใช่ไหมครับว่าตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาช่วงนะครับช่วงล่างของเขาก็นะครับจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับ ตัวนี้รองรับนะครับ แรงสั่นสะเทือนนะ ตัวนี้นะ แปะซุ้มล้อเข้าไปนะครับ นี่ใหม่ๆสดๆเลยเพิ่งแต่งเสร็จเลยนะ ต้องบอกเลยใหม่ๆสดๆเลยเพิ่งแต่งเสร็จเลยนะครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อแบบปักหมุดนะครับ ขนาดหกนิ้วนะครับใครชอบแบบเรียบเลือกแบบเรียบ ใครชอบแบบปักหมุดเลือกแบบปักหมุดนะครับอ่ะ อย่างที่แม็กบอกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการโคลงนะครับ พร้อมกับนะครับ ปีกนกอิสระนะครับ แบบสองชั้นนะ เนี่ยตัวนี้แหละที่ ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับในตัวรถนะ แล้วก็โช้คอัพจะยังเป็น twin tube นะครับ ไม่ใช่ monotube นะ monotube จะเป็นตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับ มาต่อกันที่แม็กและยางนะครับอ่ะเห็นไหม แม็กลายหยดน้ำสีดำหล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ตัวนี้นะครับซีรีส์ยางนะ สองหกห้า เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก หรือแม็กขอบ สิบหก นั่นเองนะครับ ตัวนี้ วิ่งนะครับบนท้องถนนได้ดีนะครับ แล้วก็ทางนะครับพวกหินขรุขระนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ลองลองอ่าลองนำไปใช้ดูนะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะครับ ก็ลองใช้ดูนะ อ่ะ แก้มข้างนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ จะมีสีโครเมียมนะครับ ตัดสีดำนะครับ มาต่อที่กระจกเลย กระจกมองข้างนะครับ จะตัดกับตัวรถนะ เป็นสีดำอ่าสีดำด้านนะครับ ตัดกับดำเงากับตัวรถนะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยวนะ สีส้มนะครับ เด่นชัดๆเลยนะครับอ่าเห็นไหม ส่องสว่างครับ กลางคืนนี้เห็นชัดมากนะครับ ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะ เพื่อนๆเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เอาที่ชอบ ถ้ามืดไปก็เอาแค่ประมาณ หกสิบ ครับ เย็นตา กันศาสตร์นะครับ เราใส่ให้แล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลย มาพร้อมกับราวหลังคานะครับ ติดตั้งให้นะครับ ไม่ได้มีนะ จะมีในรุ่น Wildtrak ขึ้นไปนะตัวนี้นะครับ ถ้าเห็น รู้ได้เลยครับว่าเราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ไม่อ่าแนะไม่แนะนำให้ใช้งานหนักๆนะครับ เพราะว่าเราทำการแปะนะครับ ไม่ได้เจาะลงไปนะครับ ตัวรถอาจจะมี การเสียหายได้นะครับ เบ้ามือจับนะครับ ใส่กันรอยให้นะครับ แล้วก็ตรงรุ่นเลยของ Ranger นะครับสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้เลย มาที่ตัวรถนิดนึง ตัวรถนะครับ เราแปะสติกเกอร์สาดโคลนเพื่อนๆสามารถเลือกได้เป็น สามสี่สิบ ลายเลยนะ หรือออกแบบเองได้ หรือจะให้ทางเราออกแบบให้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ บันไดนะครับ บันไดข้างจากโรงงานเลย นะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นตัวรถนะครับ หรือว่าใช้งานบันไดได้ดีมากๆนั่นเองนะครับ มาที่ ราวหลังเอ่อ roll bar roll bar เหล็กนะครับอ่ะ roll bar เหล็ก จี ที Outlander นะ เพื่อนๆก็จะได้ไปด้วยนะ ตัวนี้นะ อ่าหล่อๆแบบนี้เลย roll bar นะครับอ่ะก็ต้องเรียกว่าเราไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะครับ เราแค่แกะออกมานะครับอ่าแกะตรงอ่าขอบขอบอ่าฝาท้ายกระบะนะครับอาจจะมีตัวแกะอยู่และไขน็อตลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถไขน็อตลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำการเจาะแต่อย่างใดเลยนะครับ ข้อฝาถังน้ำมันมีมาให้ นะครับตัวนี้นะถ้ามีกุญแจอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถเปิดได้เลยนะครับ เติม บี สิบ นะครับหรือ ยี่สิบ นะครับเอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับอ่ะด้านหลังนะครับอย่างที่บอกซุ้มล้อนะครับมีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็นะครับโชคอัพด้านหลังนะครับจะเป็นแบบไขว้นะครับอย่างที่บอกว่าแยกออกมาจากเชสซีหรือตัวถังนั่นเองนะทำให้การใช้ บนท้องถนนน่ะ นุ่มมากๆนะครับแล้วก็ smooth มากๆนะครับแล้วก็รองรับแรงสั่นสะเทือนด้านด้านหลังนะครับด้วยแหนบนะแบบบางนะหน้าดริฟหลังดรัมนั่นเองนะครับ มาด้านท้ายรถกันท้ายรถนะครับตัวนี้นะครับเราใส่กันชนท้ายให้นะครับของ จี ที Outlander นะครับอ่าเห็นไหมมาพร้อมห่วงลากจูงนะครับแล้วก็จะมีแขนยาวมาถึง ข้างท้ายกระบะนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวเหยียบเหยียบที่รับน้ำหนักได้ร้อยกิโลอ่ะมันจะมีในตัวรุ่น XLT แต่ว่าพอใส่นะครับ กันชนท้ายเข้าไปเนี่ยช่วยทดแทนได้เลยนะครับแล้วก็นะครับมาที่ไฟนะครับไฟนะครับยังเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าเราใส่ครอบไฟท้ายให้นะครับทำให้รถดูหล่อขึ้นนั่นเองนะครับสติ๊กเกอร์นะครับแปะมาถึงฝาท้ายเลย เรนเจอร์นะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ที่มือเปิดฝาท้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมีนะครับปั๊มเรนเจอร์นะครับตัวนี้สามารถติดตั้งสติ๊กเกอร์หรืออะคริลิกเพิ่มเติมเข้าไปได้นะอ่ะเดี๋ยวแม็กให้ดูฝาท้ายนิดนึงตัวนี้จะยังไม่ใช่แบบผ่อนแรงนะครับแนะนำเพื่อนๆที่ ใช้งานนะครับที่บรรทุกของหนักๆนะครับหรือว่า อยากให้รถ smooth ขึ้นนะครับก็ติดตั้งโช้คอัพนะครับ จี ที Pro ได้ตัวนี้เราใส่ liner ให้แล้วนะครับเห็นไหมครับว่าฝาท้ายกระบะจุนะครับ ของได้มากขึ้นและเยอะขึ้นเหมาะกับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้งานนะครับสายบรรทุกหรือขายของพ่อค้าแม่ค้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับการชน กระจังหน้านะครับอันนี้จะเดิมๆนะครับเราคืนให้นะ liner นะครับ จะเรียบนะครับสามารถนะครับนั่งทำงานบนรถได้เลยนะครับมาพร้อมกับไม้บรรทัดและตัว C นะครับสามารถล็อกเหล็กล็อกไม้ได้นะครับตัวนี้นะ อ่าโอเคเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวแม็กให้ดูด้านในนิดนึงแล้วกันนะครับ ด้านในนะครับอย่างที่บอกไปนี่คือ Open Cab นะครับ กว้างมาก ด้านหลังนะครับเบาะแคปเรามีให้นะครับอ่าเป็นเบาะแบบเบาะหนังนะพร้อมกับพรมกระดุมนะครับห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางมากคู่หน้าจะเป็นเบาะผ้านะครับพร้อมกับแอร์แบ็กสองลูกนะครับอ่า จอนะครับจอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ นะครับสามารถ สั่งการนะครับหรือว่าปลดล็อกรถจากมือถือได้นั่นเองนะครับแอร์นะครับด้านล่างแยกอิสระซ้ายขวานะครับมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟนะครับ Type C และ ยู เอส บี ให้แต่จะยังไม่มี Wireless Charger นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะเป็นเกียร์ กระปุกนั่นเองนะครับมาพร้อมกับเบรกมือนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะช่องวางแก้วน้ำนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับฝั่งซ้ายสามารถรับสายได้นะครับฝั่งขวา ซิงก์กับหน้าจอนะครับ ด้านหลัง แปด นิ้วนะ สั่งการได้นะครับอ่าตัวนี้รองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ กุญแจนะครับจะยังเป็นแบบกุญแจไขอยู่นะคอนโซลนะครับ ดีไซน์แบบใหม่ ช่องแอร์ดีไซน์แบบใหม่นะครับ ไฟ นะครับไฟนะครับ ก็ตัวนี้จะสามารถปรับหน้าจอได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับไฟด้านหน้าได้นะครับ ให้เป็นอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ก็ต้องบอกว่าเป็นยังไงกันบ้าง กระบะ Open Cab เอ็กซ์ Plus ตอนนี้มีโปรดีๆ โปรโดนๆนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆสามารถทักกันเข้ามาสอบถามได้ แล้วก็มีสีให้เลือกด้วยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสี่สีนะขาว ดำบรอนซ์แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังจะใช้รถนะ ในการทำงานหรือขนของนะครับ ไม่ชอบสี่ประตู อยากจะลองขับแคปดูนะครับ ก็นี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆแต่งนะครับ และจบตามโปรเลยนะครับ ได้แบบนี้หล่อๆเลย ยังไงวันนี้ฝาก Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าแม็กจะพามาชมคันไหน เดี๋ยวเรา รอติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แม็กฝาก Open Cab คันนี้ แล้วก็ฝากติดตามช่องเพจ Mcford Channel ด้วย ยังไงลองทักกันเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้ครับ มีโปรดีๆ โปรโดนๆ ให้เพื่อนๆ แน่นอนทุกเดือนครับ คลิปนี้ไปแล้ว คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ